สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 3 ก็เปิดรับสมัครบุคคลเพื่อที่จะจ้างนักเหมาบริการบุคคลทั่วไปเช่นเดียวกันนะครับ จำนวน 12 อัตราครับ โดยตำแหน่งที่เปิดรับสมัครนะครับ มีระดับวุฒิการศึกษา ปวส ครับ นั่นก็คือตำแหน่งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ สนับสนุนงานอำนวยการสถานที่และยานพาหนะนะครับ และก็ด้านสนับสนุนงานสารบรรณและงานอำนวยการกลางนะครับ จำนวน 2 อัตราด้วยกันนะครับ ส่วนวุฒิการศึกษาปริญญาตรีนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ ด้านการสนับสนุนงานอำนวยการผู้บริหาร งานสารบรรณและอำนวยการ งานด้านของสารบรรณและอำนวยการกลาง 4 ตำแหน่งนะครับ ด้านแผนงานงบประมาณพัสดุอีก 1 ตำแหน่ง ด้านงานอำนวยการการประชุมคณะอนุกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินอีก 1 อัตรา และก็งานอำนวยการและประสานข้อมูลจังหวัด 2 อัตรา งานบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศยาเสพติดจำนวนอีก 1 อัตรานั่นเองนะครับ ถ้ามีผู้สนใจนะครับ อยากจะเบิ่งรายละเอียดของแต่ละตำแหน่งสามารถที่จะดาวน์โหลดประกาศ และก็แบบฟอร์มการสมัครได้ที่เว็บไซต์ครับ www.oncb.go.th ในหัวข้อรับสมัคร พร้อมกับยื่นเอกสารและหลักฐานได้ที่ส่วนยุทธศาสตร์และอำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 3 เลขที่ 333 ถนนราชสีมาโชคชัย ตำบลหนองบัวศาลา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปครับ จนฮอด 20 กันยายน ในวันและเวลาราชการ โดยบ่เสียค่าใช้จ่ายในค่าสมัครนั่นเองครับ